การตัดแบบนี้ต้องใช้ฝีมือนะครับ มันต้องใช้ฝีมือทักษะในการตัดสักหน่อย ถ้าได้ยินเสียงหลังคาโครมนั่นก็คือแตกแล้วนะ <laughs> เอา หนึ่ง สอง สาม มา พี่น้องหลายคนคงจะสงสัยว่า บ่าวแกนเคยตัดปาล์มแบบผ่าหลังหรือไม่นะครับ แน่นอน ผมก็ต้องเคยตัดแบบผ่าหลังแน่นอนนะครับแต่ผมจะใช้ในกรณีที่มีความจำเป็นอย่างเช่นในกรณีแบบนี้นะครับนี่ต้นนี้เลย นี่เลย นี่นะครับต้นนี้ก็ถือว่ามีความจำเป็นแล้วนะครับที่จะต้อง ตัดแบบผ่าหลัง นะครับ เห็นไหม ทลายปาล์มดำๆนั่นนะครับ กรณีแบบนี้นะครับก็สามารถตัดผ่าหลังลงมาได้เลยนะครับ เพราะว่า ถ้าเราจะตัดแบบให้มันถูกต้อง ตาม ไอ้แบบฉบับ มันก็อาจจะเสี่ยงต่อหลังคาบ้านนะครับ เพราะฉะนั้น กรณีแบบนี้ก็สามารถตัดผ่าหลังได้เลยนะครับก็คือ เขี่ยเอาทางไป นี่ ตรงที่ปลายนิ้วมือผมชี้นะครับเอาทางนี้นะครับผ่าลงมาจากทางนี้ลงมาก็มาโดนขั้วทลายนะครับ แต่สำหรับผม มันง่ายเกินไปเดี๋ยวผมจะตัดสองทางใบนี้ออกนี่ครับนี่ สองทางใบนี้ออกโดยที่ไม่ให้หลังคาบ้านพัง มา เดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันว่า ผมจะซ่อมหลังคาบ้านให้กับเจ้าของบ้านหลังนี้หรือ <laughs> ผมจะรอดตัวไปนะครับ อันนี้เป็นการ เสี่ยงดวงแบบหนุกๆเดี๋ยวเรามาดูกันครับ มาครับ การตัดแบบนี้นะครับผมจะตัดซอยตรงนี้นะครับ แต่ผมจะไม่ตัดให้มันขาดทีเดียวนะครับค่อยๆเชือด ค่อยๆเชือดนะครับ ถ้าขาดทีเดียวนี่หลังคาพังแน่ๆมาทีนี้ก็ ดึงครับดึงทางใบปาล์มให้ออกจากหลังคานะครับ ก็ดึง พื้นที่ลำบากนะครับ นี่แบบนี้ก็ดึงมาแบบนี้ก็เชือดนะครับเชือดให้มันขาดได้เลยทีนี้ ซอยทางใบ แน่นอน การตัดแบบนี้ต้องใช้ฝีมือนะครับ มันต้องใช้ฝีมือทักษะในการตัดสักหน่อย โอ้ยโอ้ยเริ่มด้วย พับขอเสร็จแล้ว หลังคายังไม่เสียหายนะ มา ทีนี้ก็สอดใต้ทลายนะครับ สอดใต้ทลายเลย แตกหรือเปล่า แตกหรือเปล่า ไม่โดนกระเบื้องนะครับ แตกหรือเปล่า ตอนนี้ตัดทางใบขาดลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าจะผ่าหลังก็คือกรีดตรงนี้ก็คือจบไปนานแล้ว แต่ผมใช้แบบฝีมือ <laughs> ทีนี้ก็ตัดเอาลายครับ ตัดทลายเลย นี่เหมือนเดิม เดี๋ยวดูทางนี้ จะ ถ้าได้ยินเสียงหลังคาโครมนั่นก็คือแตกแล้วนะ <laughs> เอา หนึ่ง สอง สาม แล้วทีนี้ แตกหรือเปล่ากระเบื้อง นี่ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เก็บทางใบครับ เสร็จงาน โน่นนะครับ ผ่านพ้นไปเรียบร้อยนะครับ ลากทางใบลงมาเรียบร้อย กระเบื้องไม่มีแตกเสียหาย โน่นทลายปาล์มอยู่ทางโน้นนะครับ โน่นเลย นะครับ ไป ขนทลายปาล์มขึ้นรถ <laughs> เล่นเอาเหงื่อท่วมเลย นะครับ นี่แหละ พื้นที่ก็ค่อนข้างที่จะ เสี่ยงนะครับ ลาดชันด้วย ดูเลย โอเคครับ ตามนั้นนะครับ งานปาล์ม ไม่จำเป็น ต้องใช้แต่กำลังอย่างเดียว ไม่ใช่นะครับ บางครั้งเราก็ต้องใช้ หัวสมองคิดบ้าง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม เหงื่อท่วมเหมือนกันแหละ